ขายอพาร์ตเมนต์ 7 ชั้น พร้อมอาคารพาณิชย์ 6 ห้อง บนพื้นที่รวม 751 ตารางวา รายละเอียดอพาร์ตเมนต์ ขนาดอาคารรูปตัวยู 7 ชั้น จำนวนห้องพัก 307 ห้อง เป็นห้องธรรมดา 125 ห้อง และห้องแอร์ 182 ห้อง ขนาดห้องพัก 24 ตารางเมตร พร้อมระเบียงทุกห้อง สิ่งอำนวยความสะดวก ลิฟต์ 2 ตัวยี่ห้อ OTIS พื้นที่ซักรีดบนดาดฟ้า เฟอร์นิเจอร์ครบชุดภายในห้อง แอร์เตียงที่นอนตู้โต๊ะสุขภัณฑ์ ค่าเช่าเฉลี่ยต่อห้อง 2,500 ถึง 3,000 บาทต่อเดือน ที่จอดรถรองรับรถยนต์ได้ 56 คัน